ที่บริเวณสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะกรมทางหลวงบ้านแม่นนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองอุดรธานีพลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมมอบของและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโดยมีนายจำรัดกังน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพลตรีสุพิชยพงศ์สุทธิราวุฒิผบ.มทบ24พันเอกธนาวีวิชาชัยรองผู้อำนวยการรมน.จังหวัดอุดรธานีพันเอกจักรพงศ์โพนาแคผบ.กรมทหารราบที่ 13พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับซึ่งเป็นจุดบริการประชาชนและด่านควบคุมกวดขันการขนส่งซึ่งทางหน่วยงานหลักก็คือขนส่งจังหวัดจะกวดขันวินัยการจราจรตรวจสภาพยานพาหนะที่ผิดกฎหมายตรวจสภาพความพร้อมของพลขับตรวจวัดแอลกอฮอล์เฉพาะรายที่สงสัยมีอาการมึนเมานอกจากนี้จะกวดขันวินัยจราจรอำนวยความสะดวกด้านการจราจรรวมทั้งการสกัดรถที่กระทำผิดกฎหมายเมื่อมีการแจ้งประสานรวมถึงการบริการประชาชนผู้ที่เดินทางช่วยเหลือแก้ไขซ่อมปัญหาเรื่องยานพาหนะเบื้องต้นบริการน้ำดื่มกาแฟห้องน้ำที่พักผ่อนสอบถามเส้นทางเป็นต้นซึ่งทางแม่ทัพภาคที่ 2 ขอฝากข้อความห่วงใยไปยังประชาชนที่กำลังเดินทางกลับไปทำงานการจราจรเริ่มที่จะหนาแน่นให้ใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทเตรียมยานพาหนะและร่างกายให้พร้อมพักผ่อนให้เพียงพอขับรถให้มีน้ำใจรักษาวินัยการจราจรและที่สำคัญอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดปีใหม่ปลอดภัยกองทัพบกห่วงใยประชาชน
แต่ดูกระทะล้อว่ามันวิ่งมาแล้วมันเบรกมันติดมันอะไรหรือเปล่า
อ๋อครับ
เผื่อว่าถ้าเราแตะได้ก็แสดงว่ามัน ก็โอเคอยู่ครับวิ่งมาไกลขนาดนี้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ดูพวกระบบไฟต่างๆครับดูไฟเบรกไฟเลี้ยวยังใช้ได้ไหมประมาณนี้ครับผม การขนาดไม่ได้ไม่ได้อะไรร้อนถ้าความรู้กับรู้ได้ร้อนแรงได้ แล้วก็มาไปลองแบบนี้ครับว่า เอาเบรกเอาเกียร์ เพราะว่ารถใหญ่พวกน้องวันนี้เวลาเบรกติดเราจะไม่รู้เลยนะครับ เขาจะขับเรื่อยของมัน